อ่ะก็สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันนะครับนักเรียนกับการเรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ในเรื่องของพันธุกรรมนะครับ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องของโรคที่เกิดจากความผิดปกติทางพันธุกรรมนะครับ หรือที่เราเรียกว่าโรคทางพันธุกรรมนะวันนี้นักเรียนก็จะได้ศึกษาในเรื่องของโรคที่เกิดจากพันธุกรรมกันนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ทีนี้โรคที่เราดูกันเนี่ยนะครับก็จะเป็นโรคที่มันเกิดจากความผิดปกติของตัวนี้นะครับตัวนี้เราเรียกว่าโครโมโซม อันนั้นในร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยนะครับ ก็จะมีโครโมโซมอยู่ทั้งหมด ยี่สิบสาม คู่นะครับ ยี่สิบสาม คู่ แล้วก็มีจำนวน สี่สิบหก แท่ง นักเรียนดูนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้ก็คือเราเรียกว่า homologous chromosome หรือว่าโครโมโซมคู่เหมือน ซึ่งโครโมโซมตัวนี้นะครับทั้งหมดเนี้ยนะก็คือเป็นโครโมโซมของมนุษย์ ซึ่ง ยี่สิบสอง คู่เนี่ยเป็นโครโมโซมร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นโครโมโซมแต่ละคู่จะมีความเหมือนกันนะครับ ก็คือมีขนาดลักษณะคล้ายๆกันนะครับนะนี่คือ สี่สิบหก คู่นะครับ แล้วก็ ยี่สิบสาม คู่ สี่สิบหก แท่ง เป็นโครโมโซมร่างกาย ยี่สิบสอง แล้วก็เป็นโครโมโซมที่กำหนดเพศอีกหนึ่ง โดยถ้าเป็น X กับ X ก็คือเพศหญิงนะครับ ถ้าเป็น X กับ Y ก็จะเป็นเพศชาย ทีนี้ความผิดปกติทางพันธุกรรมเนี่ย มันก็จะมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับ นักเรียนก็คือเป็นความผิดปกติที่เกิดจากออโตโซม หรือว่าโครโมโซมร่างกาย อีกอันหนึ่งก็คือเป็นความผิดปกติที่เกิดจากเซ็กโครโมโซม หรือว่าโครโมโซมเพศ เอาใหม่นะครับนักเรียน ก็คือความผิดปกติของโครโมโซมเนี่ยมีอยู่สองประเภทนะครับ ประเภทที่หนึ่งก็คือผิดปกติของโครโมโซมร่างกายนะครับ ประเภทที่สองคือผิดปกติของโครโมโซมเพศนะครับ โครโมโซมร่างกายเรียกว่าออโตโซม ส่วนโครโมโซมเพศเนี่ยเราเรียกว่าเซ็กโครโมโซมนะ ทีนี้ความผิดปกติของโอโตโซมลักษณะแรกก็คือมีโครโมโซมเพิ่มขึ้นมาในตำแหน่งที่ ยี่สิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดเป็นกลุ่มอาการที่เรียกว่ากลุ่มอาการดาวน์ซินโดรมเนี่ยก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือมีโครโมโซมเกินนะครับ คู่ที่ ยี่สิบเอ็ด เกินมาหนึ่ง เราเรียกกลุ่มอาการนี้ว่าดาวน์ซินโดรมนะครับ งั้นลักษณะของอาการก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือในระยะแรกก็จะอ่อนปวกเปียกนะครับ ศีรษะแล้วก็ดั้งจมูกเนี่ยก็จะแบนนะครับ ตาห่าง หางตาชี้ ปากเนี่ยปิดไม่สนิทนะครับ ลิ้นจุกปากนิ้วมือสั้นแล้วก็ป้อม อ่า บางคนก็จะหัวใจพิการแต่กำเนิดหรือว่า อา อาจจะมีลักษณะของปัญญาอ่อน หรือ ไอ คิว ต่ำด้วยนะครับ แล้วก็เด็กในกลุ่มอาการนี้ก็จะมีอายุสั้นกว่าปกตินะครับ อ่ะ ต่อไปนะครับ ตรงนี้กลุ่มอาการนี้นะครับ ก็คือจะเกิดกับโครโมโซมคู่ที่ห้านะครับ คู่ที่ห้าตรงนี้ อ่ะ ก็คือแขนสองข้างของคู่ที่ห้าเนี่ย มันหายไปนะครับ กลุ่มอาการนี้ก็เรียกว่ากลุ่มอาการคริดูชาตินะครับ คริดูชาติ ก็คือลักษณะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ ศีรษะเล็กนะครับกว่าปกติ หูต่ำนะครับ ตาห่างปัญญาอ่อน แล้วก็เสียงร้องคล้ายแมว คริดูชาติเนี่ยเขาจะเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Cat Cry Syndrome นะครับ ก็คือโรคที่มีเสียงร้องคล้ายแมว Cat นะครับ ก็คือแมวเนี่ย Cat Cry ก็คือเสียงร้อง Cat Cry Syndrome นะ หรือคริดูชาติก็คือแขนของโครโมโซมคู่ที่ห้าขายขาดหายไปเลยทั้งสองข้างนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูลักษณะของโครโมโซมเพศ ปกติแล้วเนี่ยโครโมโซมเพศก็จะเป็น เอ็กซ์ วาย นะ ตัวนี้ก็คือ เอ็กซ์ วาย แต่ตัวนี้เพิ่มมาก็คือเป็น เอ็กซ์ เอ็กซ์ วาย เอ็กซ์ วาย ก็คือเพศชาย แต่ว่ามี X เพิ่มมานะครับ ก็ลักษณะนี้ก็คือเป็นเพศชายนะครับ มี X เพิ่มมาก็ทำให้เป็นหมันนะครับ แล้วก็มีรูปร่างคล้ายผู้หญิง เพราะว่า X เนี่ยแทนลักษณะของเพศหญิงนะครับ แขนยาวปัญญาอ่อนก็คือพวกนี้มีนมนะครับ มีหน้าอก มีสะโพกอะไรอย่างเงี้ย กลุ่มอาการนี้นะครับ เรียกว่า Klinefelter คือมีโครโมโซมเพศก็คือโครโมโซม X เนี่ยเกินมาหนึ่งนะครับ นะ อันนี้คือความผิดปกติของโครโมโซมเพศนะครับ ก็คือเกินนะครับ <coughs> อ่ะ อีกอันนึงก็คือกลุ่มอาการ Double Y นะครับ Double Y ก็คือเป็นซูเปอร์แมนนะครับซูเปอร์แมน ก็คือเป็นผู้ชายนะครับ พวกนี้ก็จะมีโครโมโซมก็คือมีฮอร์โมนเพศชายเยอะ นะครับพวกนี้ก็จะอารมณ์รุนแรงหงุดหงิดง่าย นะอวัยวะเพศใหญ่นะครับ แล้วก็ไม่เป็นหมันด้วยนะครับนะเขาเรียกว่าซูเปอร์แมนนะครับ เป็นผู้ชาย ที่มีโครโมโซม Y เกินมาหนึ่งนะครับ อ่ะทีนี้ในกรณีนี้นะครับกรณีอีกอันหนึ่งก็คือ เขาเรียกว่ากลุ่มอาการเทอร์เนอร์ก็คือเป็นเพศหญิงนะก็คือแทน X แต่ว่าโครโมโซม X มีตัวเดียว เพราะนั้นลักษณะของพวกนี้ก็คือตรงคอเนี่ยก็จะเป็นแผงนะครับ คอสั้น มีผังผืดแผ่นกว้างนมเล็กนะครับ แล้วก็พวกนี้อาจจะ มีลักษณะของรังไข่ที่เจริญเติบโตได้ไม่ค่อยจะเต็มที่นะครับ ผลก็คือทำให้ อวัยวะสืบพันธุ์เจริญไม่เต็มที่ก็เลยเป็นหมันนะครับ อันนี้เรียกว่ากลุ่มอาการเทอร์เนอร์ก็คือกลุ่มอาการที่มีโครโมโซม X ขาดหายไปนะครับพบในเพศหญิงนะ อ่ะต่อไป ทีนี้ เมื่อกี้นี้ครูพูดให้ฟังให้นักเรียนฟังถึงกลุ่มอาการ ไปแล้วใช่ไหมครับกลุ่มอาการเมื่อกี้เนี่ยที่คุณครูพูดให้นักเรียนฟังก็คือ จะเป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากความผิดปกติของตัว ตัวโครโมโซมนะครับ แต่ว่า อันต่อมาเนี่ยจะเป็นความผิดปกติของยีนที่อยู่บนโครโมโซมนะครับ อ่ะนักเรียนดูอันแรกนะครับกลุ่มแรกเลยเนี่ยเขาเรียกว่าอัลบิโนก็คือเนี่ยคนเผือกนะครับ อันนี้เป็นความผิดปกติของยีนนะครับที่ควบคุมเม็ดสีในร่างกาย กลุ่มอาการ color blindness นะครับหรือว่ากลุ่มอาการตาบอดสี นะครับ ตาบอดสี นะครับก็คือเกิดจากยีนด้อยที่อยู่บนโครโมโซม X เพราะนั้นก็จะพบมากนะครับได้ดีในเพศชายนะครับ นะ อ่ะแล้วก็กลุ่มอาการทาลัสซีเมียนะครับอันนี้ก็เป็นความผิดปกติของยีนที่อยู่บนโครโมโซมเหมือนกันนะครับ ก็เป็นความผิดปกติของยีนก็จะทำให้ อ่าการสร้างเม็ดเลือดแดงเนี่ยผิดปกติไปนะครับ เนาะ ก็จะทำให้ฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงผิดปกติ นะครับนี่คือ อา อาการก็คือสำหรับผู้ที่เป็นพาหะนะครับ ก็คือมันจะมีสองอันก็คือพวกที่เป็นพาหะแต่ไม่เป็นโรคแล้วก็เป็นโรคด้วยนะครับ โรคทาลัสซีเมียก็จะเกิดจากพ่อแม่ตัวนี้เซลล์เม็ดเลือดแดงก็จะผิดปกติทำให้ตัวเม็ดเลือดแดงเนี่ยแตกง่ายนะครับ อือฮึ อ่ะ แล้วก็เราก็มาสรุปกันนะครับ ในบทนี้ก็เรื่องพันธุกรรมเนี่ยพันธุกรรมก็คืออะไรนะครับนักเรียน พันธุกรรมก็คือ เป็นการถ่ายทอดลักษณะ ต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะครับจากรุ่นไปยังอีกรุ่น นะ แล้วก็มีในเรื่องของความแปรผันทางพันธุกรรม ก็คือเป็นความแตกต่างของลักษณะทางพันธุกรรมในกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ชนิดเดียวกันนะครับ โครโมโซมก็มีลักษณะเหมือนปาท่องโก๋ใช่ปะ นะครับแต่ละหนึ่งโครโมโซมก็จะมีสองโครมาติด นะครับแล้วก็ติดกันที่ตำแหน่งที่เรียกว่าเซนโทรเมียร์นะครับครูเคยพูดไปแล้ว ในมนุษย์เนี่ยนะครับก็จะมีโครโมโซมจำนวน ยี่สิบสาม คู่นะครับ หรือ สี่สิบหก แท่ง โดย ยี่สิบสอง คู่เป็นโครโมโซมร่างกาย แล้วก็อีกหนึ่งคู่เป็นโครโมโซมเพศนะครับ ยีนก็คือเป็นหน่วย ที่ควบคุม ลักษณะทางพันธุกรรมนะครับ นะเป็นรหัสที่อยู่บน ดี เอ็น เอ นะครับ นะหรือหน่วยที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมเราก็จะเรียกว่ายีนนะครับ พันธุศาสตร์บิดาแห่งพันธุศาสตร์ชื่อว่าเกเกอร์โยฮันเมนเดลนะครับ พืชที่เมนเดลเอามาศึกษาก็คือถั่วลันเตานั่นเอง เหตุผลสองข้อง่ายๆก็คือ หนึ่ง มีลักษณะเด่นและลักษณะด้อยชัดเจน อันที่สองก็คือถั่วลันเตามีอายุสั้นนะครับ อันที่สามก็คือโรคที่เกิดจาก ความผิดปกติทางพันธุกรรม ถ้าแบ่งกันง่ายๆก็จะเกิดจากสองกรณีนะครับ กรณีแรกก็คือเกิดจากโครโมโซมร่างกาย กรณีที่สองคือเกิดจากโครโมโซมเพศ แล้วก็จะมีความผิดปกติได้สองแบบก็คือ ความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซมเกิน กับความผิดปกติที่เกิดจากโครโมโซมขาด อันนี้นักเรียนลองไปทบทวนดูนะครับ แล้วอันสุดท้ายก็คือความผิดปกติของยีนที่อยู่บนโครโมโซมนะครับ เช่นผิวเผือกตาบอดสีทาลัสซีเมียนะครับ เนาะถ้าอยู่ในห้องก็มี จี ซิก พี ดี นะครับ มีอื่นๆอีกนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็ คงจะ พอไว้ ประมาณนี้นะครับ นักเรียนก็อย่าลืมไป ทบทวนกันนะครับว่า วันนี้เราได้เรียนในเรื่องของ โรคนะครับที่เกิดจากความผิดปกติ ที่เกิดจากพันธุกรรมเนี่ยก็มีอยู่ด้วยกัน สาม ลักษณะก็คือความผิดปกติของ อ่าตัวโครโมโซมเพศมีสองลักษณะนะครับก็คือ เพิ่มกับลดนะยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็เช่นดาวน์ซินโดรมนะครับเพิ่มเกินมาคู่ที่ยี่สิบเอ็ดขาดไปก็เป็นแคทไคซินโดรมคู่ที่ห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับโครโมโซมเพศก็คือ เกินมาขาดไป แล้วก็ยีนที่ควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมก็เช่นตาบอดสี เช่นคนเผือก นะครับ ก็ช่วงนี้การแพร่ระบาดก็เยอะๆนะครับโควิดตอนนี้เยอะมากนักเรียนก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันให้ดีนะครับ แล้วก็ถ้าโรงเรียน สถานการณ์ดีขึ้นนะครับเราก็จะได้เรียนกันปกติที่โรงเรียน แต่ตอนนี้นักเรียนก็ต้องเรียนแบบนี้กันไปก่อนนะครับ ในการสอบกลางภาคคุณครูก็จะออกจบถึงบทนี้เลยนะครับก็คือเรื่องของพันธุกรรมจบทั้งหมดนะครับ งั้นนักเรียนต้องไปทบทวนให้ดีนะครับแล้วเดี๋ยวคุณครูก็จะมีตัวอย่างโจทย์ตัวอย่างข้อสอบมาให้นักเรียนได้ดูกันอีกทีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไปแล้วนะครับอย่าลืมไปทบทวนกันนะครับสวัสดีครับ